นี้นะคะเราจะมาดูการต่อหัว BC05 กันนะคะ เป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะเขาจะทำการยึดสายนิวตันนะคะ ส่วนตัวที่เป็นสายนะคะ เราใช้เป็นสาย VTC 3x2.5 นะคะ ต่อไปนะคะก็จะทำการยึดสายลายนั่นเองค่ะ ก็เป็นการเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะมีบอกลายแล้วก็บอกนิวตันไว้อยู่แล้วนะคะ ก็เป็นการต่อง่ายๆค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะดึงปลอกของ BC05 นะคะ เข้ามาค่ะ ให้เขาดังแคลกนะคะ ตรวจสอบดูเพื่อความแม่นยำด้วยนะคะ ว่าเขาเข้าเสร็จเรียบร้อยหรือยังนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ดึงปลอกของปลอกจุกกันน้ำนะคะ ขึ้นมาปิดไว้นะคะ เพื่อไม่ให้น้ำเข้าหัว BC05 นั่นเองค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ดึงตัวที่ล็อกนะคะ มาหมุนล็อกไว้นะคะ ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นเรียบร้อย ก็เป็นการเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ